ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมอ้าวเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันเด็กไหนใครไปเที่ยวหรือว่าไปเล่นที่ไหนมาบ้างคอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาในช่วงของลุ้นต่อไม่รอแล้วนะนะครับกับตัว Poopsie Slime Surprise นะฮะในรุ่นของ Sparkly Critter ใช่ไหมพี่โก
ใช่ครับ
นี่เป็นแบบว่ากระป๋องสลามลุ้นแบบนี้นะครับคือแบบเมื่อวานแกะไปสามแบบสามไซส์เลยแบบสนุกมากนะครับวันนี้ก็เลยตื่นเต้นแล้วก็พี่โกก็อนุญาตให้ไปแกะเพิ่มอีกหนึ่งกระป๋องเอ๊ะหรือว่าจะให้แกะหมดเลยพี่โก
หนึ่งกระป๋องพอ แต่แต่แต่
อ่า แต่
แต่มีแบบเขาเรียกว่าหมายเหตุให้นิดนึง ถ้า
ถ้า
ได้ซ้ำ
ถ้าได้ทำตัวนี้เหรอ
ใช่ก็จะให้อนุญาตแกะอีกลูกหนึ่ง
อันนี้ขอโชว์อีกทีได้ไหม
ได
อ่านี่เมื่อวานนะครับคลิปที่แล้วพี่ไบได้ตัวนี้นะครับตัว
้
mermaid ที่เป็นนางเงือกแบบนี้นะครับน่ารักมากเนาะ อ่าวันนี้นะฮะก็อยากจะได้อีกหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นมังกรนะเสือหรือว่ายูนิคอร์นแต่ว่ายูนิคอร์นมันเป็น rare น่าจะหายากมังกรก็น่าจะหายากอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับอันนี้คือแบบเต็มเต็ม box เนาะอันนี้คือเต็ม box box ใหม่เลยพี่โก
บล็อกใหม่จะมี แปดลูก
มีทั้งหมดแปดลูกนะครับแต่ว่าเวลาขายขายเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าบล็อกละ
ไม่ได้ ใช่นะคะหลายๆคนนึกว่าราคาแบบว่ายกกล่องไม่ใช่นะฮะก็คือราคาเป็นลูกๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นแฮชแท็กอันนี้พี่โก collect the rainbow นะครับชื่อ collection นะฮะ collect the rainbow ก็คือให้ไปหาใน Instagram ได้เลยนะครับนี่ตัวกล่องเขาสวยมากเลยพี่โก นี่ตัวหมีก็น่ารักเนาะตัวมังกรก็น่ารักพี่โกแล้วก็มีแบบสะสมให้มากกว่าสิบห้าแบบก็คือมีสิบหกแบบนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเลือกกันเราจะลงมาก่อนฟึบฟึบฟึบให้พี่โกเลือกดีกว่าหรือว่าให้น้องๆเลือกกันดีเอ่ย เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเอางี้ดีกว่าพี่ไบร์ทจะแกะกล่องที่อยู่ด้านในสุด เดี๋ยวนะลองยกดูก่อน อันนี้ดีกว่า แกะนี้ได้ไหม
อันไหน
อ่ะ อันนี้
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ข้างในสุดลองดูไง อ่านี่นะคะ Poopsie Sparky Critter นะครับคือวิธีเล่นนะคะก็คือให้เราเนี่ยป้อนน้ำเข้าไปปุ๊บเขาก็จะอึออกมานะครับแล้วก็ตัวอึของเขาเนี่ยจะกลายเป็นสลามแต่เราจะต้องลุ้นนะครับว่าสลามของเราจะเป็นสีอะไรและก็ตัวที่ได้มาจะเป็นอะไรและบอกเลยว่าเขามีซองให้เราแบบว่าแต่งเติมตัวสลามของเราสนุกมากๆอ่ะว่าแล้วก็แกะกันเลยดีกว่านะครับชั้นแรกเราจะต้องแกะตัวเปลือกฟอยล์ของเราออกมาก่อน
มันเป็นพลาสติกมันไม่ใช่ฟอยล์
เออใช่ใช่ เป็นพลาสติกนะฮะ ตอนแกะแบบนี้ก็จะมีความเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไรเอ่ย
เหมือน lql <laughs> ว้าว ข้างล่างนี่เขาจะเป็นพวก ซี อี อะไรสักอย่างที่เป็นแบบมาตรฐานนะฮะ เพราะว่าอันนี้คือ
ของเล่นที่ผ่านมาตรฐานแล้ว
ใช่นะครับ อ่ะ นี่ขั้นแรกนะครับ ให้เราแกะตรงนี้นะครับ ตรงด้านหลังนี่ของของตัวแคนเนาะ เฮ้ย พี่ไบร์ทเพิ่งสังเกตอะตรงนี้มีมีรูปอุนจิด้วยพี่โก
ครับ อ่า
นี่ไงต่อไปเราจะเรียกว่าอุนจี้นะ
อุนจี้
อุนจี้พี่ไบร์ทตั้งชื่อเอง อ่ะ เราเปิดเลยนะคะปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บมา ชั้นแรกเราจะเจอกับปึ๊บเป็น ไอ้ยะ เป็นยูนิคอร์นอะไรนะ Unicorn Glitter
ยู
Unicorn Sparkle กับ Unicorn Magic ยู Magic โอ้ยพี่โก
พี่ไบร์ท
ได้สามอันเลย
พี่ไบร์ท
อะไรอ่ะ
มองหน้ามองหน้าเรามองหน้าเรา วันนี้เราแอบไปดูของพี่ส้มมา
ทำไมหรอ
แล้วพี่ส้มก็ได้สามซอง
แล้วพี่ส้มเป็นตัวอะไรอ่ะ
แล้วพี่ส้มก็ได้ตัวหมาป่าแดง
หมาป่าแดงเหรอ อันนี้จะเป็นหมาป่าแดงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า
ไม่รู้
อันเนี้ยพี่ไปได้แค่สองซองแต่อันนี้ได้สามซอง
ใช่
มันจะมี Unicorn Spark Sparkle นะคะ มี Unicorn Shimmer แล้วก็ Unicorn Magic ได้สามซองเลย เราจะทำการหมุนนะฮะ อันนี้คือคู่มือนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะอ่านไม่อ่าน แต่ว่าพี่ทำเป็นแล้วก็เลยไม่อ่านนะครับปึ๊บ ซองแรกนะครับ มาเปิดกันเลย ซองแรกเป็น แฟนตานะครับนี่
อุ้ยไม่ซ้ำแน่นอนแล้ว
ไม่ซ้ำแน่นอนนะฮะ เพราะว่าวันที่แล้ว เอ้ย คลิปที่แล้วได้แฟนต้าสีรสส้มเนาะ
ไม่ใช
อะไรอะ
่ ฟาต้า
ฟาต้า ฟาต้าไม่ใช่แฟนต้านะ อันนี้เป็นเป็นฟาต้าสีม่วงนะครับรสองุ่นแน่ๆเลยใช่
รสองุ่น
เรามา spin ต่อนะครับทาดา เป็นอันนี้ อันนี้จะมีใบ collectible นะครับ แล้วก็จะมีชึบเป็น
เป็นไรเอ่ย
ช้อน ช้อนยูนิคอร์นนะคะ เป็นช้อนสีทองน่ารักมากเลยเอาไว้
เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ เอาไว้ผสมตัว
สลาม
สลามนะครับ แล้วก็ซอง อุ้ย วันนี้ได้ซองเป็นเลพี่โก
อ่านดีๆ
อ่า
เลซี
เลซี่ <laughs> คือนางต้องให้แบบว่ามีความเพี้ยนคำนะ ไม่งั้นจะโดนค่าลิขสิทธิ์ได้นะครับ ต่อมาอันสุดท้ายแล้วใช่ไหม ใช่นะครับ ช่องสุดท้ายแล้วนะครับ
นี่คือนางแบบว่าเล่นกับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างบนโลกเลยนะ
ใช่ เล่นกับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างบนโลกจริงเหมือน lol อย่างเงี้ยเขาจะมีเป็น lol ดาราอะไรอย่างเงี้ยนักร้องอย่างเงี้ย Britney Spears
ใช่แล้วอุปกรณ์ก็จะมีแบบ iPhone หน้าจอแตก
ใช่ อ่ะ พร้อมแล้วนะฮะ เราจะมาลุ้นตัวกันว่าพี่ไบร์ทจะได้ตัวอะไรในวันนี้ จะซ้ำหรือไม่ แต่พี่โกบอกว่าไม่ซ้ำแล้วแน่ๆ
ไม่น่าจะซ้ำนะ
พร้อมนะ พร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามทาดา Oh my gosh Oh my gosh น้องๆครับพี่ไบร์ทได้ตัว Ultra Rare Oh my gosh งั้นหมายความว่าตำแหน่งตำแหน่งที่อยู่ข้างในสุดจะเป็น Ultra Rare หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เธอสั่งของมาตั้งห้าสิบลูก แต่เธอได้กล่องมากล่องเดียว คือเป็นกล่องเปล่าๆมาแล้วเธอมาผสม
อ๋อใช่อันนี้ใช่ อันนี้คือไบร์ทอะเป็นคนใส่เข้าเองใช่ไหม
ใช่
เออใช่ใช่ตายแล้ว นั้นเกือบจะเป็น trick แล้วไม่ใช่ trick นะฮะน้องลืมลืมลืมไปใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เกือบจะบอกเกือบเกือบเกือบจะให้ trick ผิด
เกือบจะ confirm แล้ว
เกือบจะ confirm trick ผิดๆแล้วได้เป็นตัวมังกรสีเขียวนะฮะซึ่งตัวนี้ชื่อว่าไซ นี่น่ารัก
อนุญาต
อนุญาตอะไร
อนุญาตให้กรี๊ดอีกทีหนึ่ง
<laughs> คือรู้สึกแบบ เฮ้ย คือแบบไม่ค่อยชินอะคือปกติแล้วเวลาตัวเองจะได้ตัวอะไรแร่ๆอะต้องแบบแกะยกลังนะ
อืม
ใช่ไหมอันนี้คือแบบได้เลยคือแบบเป็นมังกรสีเขียวแต่ว่าไม่ใช่เขียวธรรมดาเขาจะเป็นเขียวที่ออกโพออกมุกมุกนะครับมีเจาะหู
แล้วเขามีความ translucent ด้วยนะที่หัว
ใช่ใช่มีความใสๆที่หัวนะครับแล้วก็ตรงเขายูนิคอร์นนะครับก็จะเป็นสีทองตาเขาจะเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็มีจุกนมซึ่งจุกนมเนี่ยถอดออกได้แบบนี้ชึบนะถอดออกมาแบบนี้นะครับน่ารักมากเลย
อุ้ยเขามีเขี้ยวด้วย
จริงเหรอ ว้ายมีเขี้ยวด้วยจริงๆด้วยน่ารัก
แล้วเขามีคิ้วด้วยนะ
นี่ไงคิ้วก็น่ารักมากเลย
เดี๋ยวนะ อ่า เมื่อวานไม่มีคิ้วนี่
ไม่มีคิ้วเมื่อวานไม่มีคิ้วนะครับอันนี้มีคิ้วด้วยแล้วก็มีแขนนะครับแขนก็ขยับได้นะครับแล้วก็มีขาขาขยับได้แล้วก็มีปีกด้วยพี่โก
มีหางด้วย
ใช่นะครับน่ารักมากเลยแต่ชอบ
หางหมุนได้ไหมอ่ะ
ตามากเลยอ่ะหางหางหมุนไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาจะต้องแบบอุนจิลาดออกมาตรงนี้ไง
อื
อ่าประมาณนั้นนะครับอู้แต่ว่าสวยมากเลยนะ
ม
พี่ไบค์ครับผมหิวน้ำอ่ะอ้ายรอแป๊บหนึ่งสิเดี๋ยวพี่ไบค์เขาก็จะป้อนอยู่แล้วอ่ะ
เอาละครับเรามาถึงขั้นตอนในการทำสลามง่ายๆเลยนะฮะเราก็ใช้ตัว
ฟาต้า
ฟาต้าของเรานะครับในการเติมน้ำนะครับให้เต็มเลยนี่เต็มก็จะประมาณนี้นะฮะเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสลิง
ขีดเหรอ
จะมีขีดอยู่นะครับแล้วก็ทำการปลด ปลดจุกนมออกอันนี้แนะนำใหม่นะฮะเมื่อกี้นี้พี่ไบร์ทพ่นพ่นผงบางอย่างออกมาคือถ้ายังไม่ได้จะจะใส่น้ำเข้าไปอย่าอย่าเพิ่งเปิดไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ
ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะผงบางอย่างจะออกมาผงวิเศษนะฮะนั่นจะออกออกมาปึ๊บอ่ะวิธีนะคะก็คือดันเข้าไป ค่อยๆ
ค่อยๆพี่ไบร์ท
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะ อ่ะกินน้ำนะ
อืมหิวน้ำมากๆเลยหิวน้ำครับอืมสดชื่นจังเลยอ่ะอืม
โอเคหมดเรียบร้อยแล้วฟุบจากนั้นเราก็ใส่ อันนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการ
พาน้องไปออกกำลังกาย
ใช่พาน้องไปออกกำลังกายนะฮะโดยการ shake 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 shake
เอามือจับจุกนมไว้หน่อยไหม
เดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวานนะฮะเมื่อเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วนะพี่ไบร์ทบอกว่าโอ้โห
<laughs>
กระจาย
กระจงกระจายหมดเลยอ่ะ เอาลงมาหน่อยสิหลุดกล้อง
เอาหลุดกล้องเหรอ
เขาว่า
นี่
ให้กระเช็คกี่นาทีนะ
เขาให้เช็คประมาณ
สิบห้านาที
สามสิบวินาทีไหม
อุ้ยสิบห้านาทีนานไป
สิบห้านาทีนานนะ
ลดน้ำหนักได้เลยนะสิบห้านาทีเนี่ย
ใช่สิบห้านาทีนี้นานมาก อ่ะ
ให้นับหนึ่งถึงสามสิบอ่ะ
มาลุ้นกันนะครับว่า ตัว อุนจี้ของน้องนะฮะจะเป็นสีอะไร
อ๋ออ๋อปวดปวดปวดอูปวดอูปวดอู ปวดอู
อุ้ย
อ้า แตกแล้วว่ะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่หมดนะครับน้องๆพี่ไบแนะนำให้
เปิดจุกนม
เปิดจุกนมแล้วก็
เออ ดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
โอ้
อันนี้คือช้ำในมาใช่ไหมเนี่ย
ช้ำในโดนโดนในตัวนี้ถีบปุ๊ยอ้า ทะลักทะลดออกมาเลย
โอ้ เธอนี่มันใจร้ายมากๆเลยนะฉันไม่ได้ใจร้ายสักหน่อยนะ
อ่ะโอเค แล้วเขาบอกว่าให้เราทิ้งไว้ประมาณ
สิบห้านาที
ยี่สิบนาทีนะครับเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้แหละ
ระหว่างระหว่างที่เรารอให้สลามเซ็ตตัว
อ่า
เราพาน้องไปอาบน้ำกันดีกว่า
เราพาน้องไปอาบน้ำกันนะครับ
อ่ามาอาบน้ำกันดีกว่า
วิธีที่อาบน้ำที่ดีที่สุดนะฮะก็คือการ ทำอย่างนี้แล้วก็บีบนะครับแล้วก็ดูดน้ำเข้าไปปุ๊บเขย่าเขย่าว้า อุ้ยมันมีก้อนก้อนเลือด <laughs> น่ากลัวจังเลยอ่ะพี่โก บอกว่าเป็นก้อนอะไรดีอ่ะ ก้อนน้ำสตรอเบอรี่เมื่อกี้กินน้ำสตรอเบอรี่เข้าไปกินน้ำองุ่น
กินน้ำองุ่นทำไม
กินน้ำองุ่นทำไมสีแดง
ทำไมมันเป็นสตรอเบอรี่
ใช่เออเป็นเป็นสตรอเบอรี่เลย
อ่าตอนนี้ก็ผ่านมายี่สิบนาทีแล้วนะครับนี่โว้ อุนจิจับตัวเป็นก้อนเลยอะ
นี่นะครับน้องๆโอ้โห แห้งเรียบร้อยเป็นสลามของเราเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆตอนที่น้องอึออกมานะครับพี่แนะนำว่าให้หาถ้วยอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ไว้ดีกว่านะโต๊ะจะได้ไม่เลอะนะเมื่อกี้พี่เบคก็เลยกวาดกวาดกวาดเอามาใส่ไว้ในถ้วยก่อนอ่ะทีนี้นะคะสามซองที่เขาให้เรามานะครับพี่ไบค์จะใช้ซองแรกเป็นตัว Unicorn Magic นะครับอ่าเทลงไปเลย น่าฟรึบแล้วเราก็กวาดเลย นี่ไงพอมันโดนผงมุกปุ๊บมันเลยเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนใช่ไหมฟึบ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 
มันจะมีความผงมุกนี้จะมีความเป็นสีชมพูนะ
จริงเหรอ
อืมดูสิ
เฮ้ย แต่มันดูเป็นสีม่วงๆไหม พอผสมแล้วปุ๊บพี่โก
ครับ
มันเป็นแบบ เปลี่ยนสีอะ ใช่ไหมนี่ไง
ดูที่มือสิ
กลายเป็นสีม่วงนะพี่โก
เอาเหรอ
ใช่เป็นแบบประกายม่วง ฟุบฟุบหูยสวยมากมาเดี๋ยวเราผสมให้เข้าที่ก่อนนะครับว้าวเสร็จแล้วพี่โก สีสวยมาก
เป็นสีแบบมุกมุกเลื่อมเลื่อมเพอเพอ
จะ ใช่คือจะเป็นแดงแหละเนาะแต่จะเป็นแดงแบบว่ามีมุกที่เป็นมุกสีม่วงๆอ่ะ
ครับ
สวยมากอ่ะต่อไปเราจะใส่ตัวนี้ครับตาดาน Unicorn Shimmer เป็นอะไรอะ shimmer เนี่ยพี่โก
กากเพชร
หุย
อุ้ย
กากเพชรสีแดง ว้าว
อันนี้คืออึมังกรเพลิงนะ
ใช่เออมังกรเพลิงนะฮะใส่ให้หมดเลยนะวุบน่า ชา มันต้องสวยมากแน่ๆเลยพี่โก
จริงๆควรจะหาแบบเป็นถาดนะ
เนาะเพราะว่าอันนี้มันเล็กไปอ่ะ
ใช่
โอ้ยแต่ว่าตัวตัวสลามอ่ะดูดไอ้นี่ได้ดีมากเลยอ่ะ ดูดกากเพชรอ่ะ เนาะ
ครับ
ดูดิ
วิ่งมากอ่ะวิ่งออกกล้องเลยอ่ะ
วิ่งออกกล้องเลยใช่ไหม
ใช
นี่ต้องใส่คีระคีระไหม
่ ไม่ต้องแล้ว
เอาไม่ใช่เหรอไม่ต้องใส่เหรอ แต่ อ่ะเดี๋ยวเราผสมก่อนนะครับวุบอ่าเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วโอ้โห คือมีความมุกด้วยแล้วก็ สวยมาก
เพร์ลด้วย
เนาะ
ใช่ครับ
แล้วเนื้อดีมากครับน้องๆและยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะเนื่องจากอันนี้เป็นอุนจิ ultra rare นะครับเขาก็เลยมีตัว Unicorn Sparkle นะครับซึ่งเราจะใส่ไม่หมดเพราะเรามีความเสียดาย เติร์ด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 โอ้
อุ้ยเป็นหัวใจ
เป็นหัวใจ สวยมากเป็นหัวใจสีชมพูเข้มชมพูบานเย็นใช่ไหมแบบเนี้ย
ใช่ครับ
อ่าเราใส่ไปเลยนะ โอ้ จริงๆใครมี glitter อื่นๆอ่ะสามารถเอามาใส่ได้เนาะ
เอามาใส่ได้เลยนะ รู้สึกว่าการใส่ผงมุกก่อนทำให้เนื้อมันแน่นนะ
ใช่โอ้โหแต่เนื้อดีมากอ่ะ แล้วคือที่สำคัญคือรู้ไหมมันไม่ติดมือใช่
จริง ไม่ติดมือเลย ที่เห็นมือเละๆนี่คือเละเพราะว่า
นี่คือกากเพชร
กากเพชรกับผงมุกที่ทำตั้งแต่ตอนแรก
ผงมุกแล้วก็ shimmer แล้วก็ sparkly sparkle ทั้งหลายคือติดมือมากนะครับแต่คือตัวอื่นๆไม่ติดมือเลยไอตัวสลามไม่ติดมือเลยนะครับ
ตัวสลามไม่ติดมือเลย
เนี่ยดีมากอะเนื้อแบบดีจริงๆมาลองกันดูนะครับว่าตัวนี้จะยืดได้ยาวขนาดไหนพร้อมไหมพี่โก
พร้อมครับ
พร้อมนะหนึ่งสองสามลูดเลย ชู สุดแขนแล้วอะ อ่ะม้วนปุ๊บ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 พี่ไบชอบม้วนแบบนี้มากเลยอะ นี่
ทำเป็นโรตี
ใช่ ลองกดไหมพี่โก
ได้ครับ
อ่ะมา โอ้ยฟินอยู่นะ
ไหนลองกดบ้าง
อ่ะ เนาะเนื้อนี้ดีฟินเนาะ
เออเนื้อดีกว่า
เนื้อดีกว่าอันที่แล้วเนาะ
ใช่
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้เราใส่ผงผงมุกเยอะหรือเปล่า หรือว่าเราเราเราใส่ผงมุกตอนที่แบบว่าเราทิ้งไว้นานไงเนื้อมันก็เลยแบบว่าเนื้อแน่นใช่เนื้อมันก็เลยแบบแน่นไงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากจะเก็บตัวนี้ไว้เล่นแต่เราเราอยากจะล้างมือแล้ววันนี้อยากจะไม่เล่นแล้วจะไปเล่นวันพรุ่งนี้ให้ทำไงพี่โก
ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อเมื่อกี้มันเริ่มแห้งแล้ว ครับ ให้เก็บใส่ซองไว้ครับ
อ่าเขาจะมีตัวซองมาให้ซองอะไรนะเลหรืออะไรนะ
เลสซี่
lazy นะคะ lazy แปลว่าขี้เกียจ
ซองเมื่อวานเป็นอะไรอ่ะ
ซองเมื่อวานเป็นอะไรสักอย่าง หายไปแล้วซองเมื่อวานหาย หายไปไหน ไม่รู้นะฮะไม่เป็นไรอ่ะเก็บอันนี้ก่อนนะครับนี่ไงซองเขาก็สามารถให้เรานะครับเก็บตัวสลามเนี่ยเอาไว้เล่นได้เลยนะครับหรือบางบางคนแบบชอบเอาไปเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ก็เป็นขนาดแล้วเขาเรียกอะไรนะ
นี่
ขนาดกำลังพอดี
ใช่แต่จะบอกว่าถ้าเกิดจะไปเล่นที่โรงเรียนเนี่ยให้เรียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับน้องๆไม่ใช่ว่าเอาไปเล่นกันระหว่างเรียนโอ้โหไปนั่งแบบว่า
ครับ แล้วแล้วเอาไปตั้ง
ยืดกันเรียนเรียน
เอาไปตั้งแล้วเนี่ยอย่าเผลอนะ
ยืด
เพราะเพื่อนบางคนไม่รู้อาจจะเอาไปกินได้
เย้ยเอาไปกินเลยเหรอน่ากลัวทำไมอ่ะ
ใช่ เลไง
ไม่ใช่ <laughs> แต่ว่าหน้าคือหน้าซองมันเป็นอืมเลแล้วมีอุนจิออกมาอย่างงี้เหรอเลแบบอื้อเหรอ
ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนที่ไม่รู้ว่ามันมันคือสลามไง
เลอื้อเหรอ อ๋ออุ้ยแต่พี่ว่าเด็กๆเนี่ยรู้กันหมดนะว่าตัวสลามหน้าตาเป็นยังไงนะพี่โกวันนี้นะครับก็น่ารักมากเลยได้ซองเลแล้วก็ได้ตัวทรายลืมชื่อแล้วว่า mermaid เขาชื่อว่าอะไรพี่โกอ่ะกลางดูแป๊บหนึ่งนะครับทาดานี่ตัว mermaid ของพี่ไบร์ทชื่อว่าอะไรพี่โก
Bubble
Bubbles นะฮะแล้วก็ตัวนี้ชื่อว่าทรายหรือซิกทรายเนาะ
S I N G E ทราย
ทรายนะฮะชื่อชื่อซินจี้อ่านว่าซินจี้
นี่นี่ target ตัวต่อไป
<laughs> ทราย นี่พี่โกบอกว่าอยากได้ตัวชีกี้นะคะเป็นตัวกระต่ายแล้วก็พี่ไบร์ทนะอยากได้ตัวนี้นะครับตัว
นี่ Oopsie Starlight
Oopsie Starlight เพราะว่าพี่ไบร์ทได้ Oopsie Starlight ที่เป็นตัวใหญ่แล้วก็เลยอยากได้ Oopsie Starlight ที่เป็นตัวเล็กด้วยนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะตัวเสือตัวนี้ก็อยากได้นะแมงทับตัวนี้ก็สวยมากๆเลยพี่โก ใช่ไหมว้าวฝั่งนี้ก็น่ารักอุ้ยหมาพุดเดิ้ลก็น่ารัก
ชอบชอบพุดเดิ้ลอันนี้ก็แกะแกะก็น่ารัก
ใช่อุ้ยตัวนี้ก็เป็นตัว ultra rare นะพี่โกหายากเหมือนกันตัวนี้
ตัวนี้ก็น่ารักนะแมวเนี่ย โคลอี้
ใช่อุ้ยน่ารักไปหมดเลยอ่ะ
ลิงก็แปลกดี
ลิงก็สวยหมีก็น่ารักนะอ๋อตายแล้วสิบหกแบบใช่ไหม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้
ดราม่าเลยนะ ชื่อดราม่า
ชื่อชื่อดราม่านี่ไงก็คือว่าตาดูหนังดูละครเยอะไงก็เลยตาดำเกี่ยวปะ อุ้ยพี่แบงก็เป็นดราม่าสิถ้างั้นอะตาดำหมดเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เป็นว่านอนดึกนะครับอ่าแต่ว่าแบบน่ารักจริงๆแล้วก็คือจะบอกว่าตัว figure เขาดีมากๆนะครับเหมือนกับพวก designer toy ที่ราคาแบบเป็นพันๆหลายพันเลยอะเนาะ
ใช่ครับ
นี่แล้วก็ตาแก้วของเขานะมีเสน่ห์มากอันนี้เวลาถ่ายรูปนิ่งสวยมาก
ใช่
อืมนะครับแล้วก็ มีบอกมาเลยว่าตอนนี้มีหลายไซส์แล้วด้วยมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไซส์กลางนี่น่ารักมากเลย
ไซส์เล็ก กลางแล้วก็ใหญ่
แล้วก็ไซส์ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวจะมีไอ้นี่พี่โกเป็นไซส์ที่จะมาพร้อมพวงกุญแจอุนจี้อ่ะ
ครับ อ่าฮะ
เดี๋ยวจะเข้ามาเร็วๆนี้
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะใครสนใจนะฮะในการ ทำสลามลุ้นแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Pony ที เอช Shop นะครับส่วนใครนะสนใจตัว Sparkly Critter ตอนนี้มีมาวางจำหน่ายและที่ร้าน Pony ที เอช Shop สามารถดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ Pony ที เอช Shop หรือสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook ของ Pony ที เอช Shop และทาง ไลน์ Official at Pony ที เอช Shop ได้เลยนะครับวันนี้นะฮะโอ้โหน่ารักมากมายดีใจมากๆเลยที่ได้ตัวนี้นะอ่ะเมื่อกี้ที่ถามไปนะว่า วันเด็กปีนี้นะ คุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวไหนหรือว่าใครไม่ไปไหนอยู่ที่บ้านทำอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่ไบร์ทด้านล่างด้วย ใครชอบคลิปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ไบร์ทด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายรู้ไหมจะรีบไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำ
ถูกไปล้างมือ <laughs> ต้องรีบไปล้างมือก่อนเลยอย่างแรกนะฮะ ไม่งั้นนี้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากจะกินขนมแล้วก็หยิบขนมกินอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ
ใช่
ใช่เลอะหมดเลยนะเนี่ย <laughs> แต่สวยนะ สวยไหม
ไปเข้าห้องน้ำเถอะ
<laughs> บ๊ายบาย